สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาพบกันกับแอดมินหนูน้อย ในคลิปลาวพัฒนา แม่ เอฟ ซี บ่ออกนามเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ร่วมเล่าวสามสำนักเด้อท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนาม เรากะ อาจารย์ต้อยนำโชค หลักร้อยแอดหนูน้อยนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณ แนวทางแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามแล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ คลิปนี้ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ ทางช่องแอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนโมแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมแอดไลน์เข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาหาแอดมินหนูน้อยด้วยนะคะ ถ้าบ่ส่งสติกเกอร์เข้ามาแอดมินหนูน้อยบ่ตอบกลับเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ ย้ำส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ หนูหน่อยเห็นแม่ เอฟ ซี มาคอมเมนต์ใต้คลิปอยู่ท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อย ดึงแม่เข้ากลุ่มแน่ หนูหน่อยหาไลน์บ่เจอท่านผู้ชม นอกจาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สิส่งสติกเกอร์เข้ามาหนูหน่อยจังสิตอบกลับได้เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาของแม่ เอฟ ซี เขาแต่เลขเด่นเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของแม่ เอฟ ซี เป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นเลขเด่นเลขลับสามหางท่านผู้ชมแต่ว่า โดนโดนจังสิจับวินกันได้ท่านผู้ชมระหว่างเลขสามตัวนี้ แต่ว่าเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว เดินดีมากเด้อค่ะเด้อเด่นสามตัวนี่ มาหนึ่งตัวดีมาก แต่ว่า จับคู่กัน บ่ค่อยมาปานใดเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะในคลิปนี้ งวดนี้เลขบ่ชนกันเด้ท่านผู้ชม รวมเด่นห้าสูตรหนูน้อยกับแม่ เอฟ ซี หลักร้อย ไปคนละทิศละทางท่านผู้ชม งวดนี้เฮาสิไปจังใดสิรูดตัวใดล่ะท่านผู้ชม เลขลับสามหาง เลขลับสามหางแม่ เอฟ ซี งวดนี้ได้เด่น หก ห้า สี่ ซึ่งไปคนละทางกับแอดมินหนูหน่อยเลยท่านผู้ชม สีชนกันอยู่กับเลขติดหนูหน่อยตัวนี้ท่านผู้ชมชนเลขสี่ มันชนกันกับเลขติด เดินดีหนูหน่อยสี่ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขลับแม่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ ตัวข้างหลังตัวข้างหลังมองนี่ กับเลขติดสูตรนี่ท่านผู้ชมเลขติดสูตรนี่ มันชนกันแทบทุกงวดที่ท่านผู้ชมบางงวดก็มาบางงวดก็บ่มา แต่ว่าหนูหน่อยว่าเลขติด ยังเด่นอยู่ท่านผู้ชมระหว่างสี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดนี่ล่ะท่านผู้ชมตัวใดสิมา สูตร ของหนูหน่อยมันเด่นแปดเด้อท่านผู้ชม ของแม่ เอฟ ซี เด่นหกห้าสี่ท่านผู้ชมตัวใดสิมา จับคู่ หกห้า งวดนี้วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์จะจับได้สามคู่นะคะหกห้าหกสี่ ถ้าเป็นวันศุกร์ สิได้หกคู่ท่านผู้ชมหกห้าหกสี่แล้วก็ห้าสี่ เลขลับสามหางแม่ เอฟ ซี สิบเก้าทับห้าหกสิบแปดนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเลขบ่ชนกันท่านผู้ชม งวดนี้ไปคนละทิศละทาง สิวิ่งรูดตัวไหน ต่อมาหลักร้อยเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาจะเป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยท่านผู้ชม หลักร้อยหนูหน่อย หลุดเด้อค่ะเด้อ สูตรหลักร้อย แต่ว่าไปเข้าหลักสิบบนเนาะท่านผู้ชม ไปเข้าหลักสิบบน สูตรหลักร้อยท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เดินดีทุกหลักนะคะหลักร้อย เดินบ่ดีหลักร้อยแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง แนมใส่หลักอื่นนำเด้อค่ะเด้อ มันเดินดีหลักอื่นไหมท่านผู้ชมต้องมีให้เห็นแน่นอน หนึ่งตัวหรือสองตัวกอดคอกันมางวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ไม่เข้าหลักร้อยแต่เข้าหลักสิบบนนะคะแม่นบ่ท่านผู้ชม เลขออก เจ็ดเก้าสี่ เข้าหลักสิบบนท่านผู้ชม งวดนี้ เด่นหลักร้อย เด่นศูนย์หนึ่งสอง แต่ว่ามันชนกับสูตรเลขติดหนูน้อยอยู่ด้วยล่ะท่านผู้ชม เบิ่งคักๆชนหนึ่ง ชนหนึ่งอยู่ท่านผู้ชม ศูนย์หนึ่งสองตัวไหนจะมา สิมาหลักใดท่านผู้ชมศูนย์หนึ่งสองตัวไหนจะมาเน้นที่หลักร้อย ไปได้ทุกหลักเด้อค่ะเด้อเน้นที่หลักร้อยสูตรหลักร้อยเดินดีทุกหลักเด้อท่านผู้ชม ศูนย์หนึ่งสอง ชนกันหนึ่งหนึ่งอยู่ท่านผู้ชมชนไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งแปดป่ะท่านผู้ชม หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าป่ะ ขันแม่นหนึ่งมากไหม หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนูน้อยก็ยังข้องใจอยู่ที่ท่านผู้ชมสองสูตรนี่มันชนกัน ระหว่างเจ็ดกับแปด มันต้องมาตัวหนึ่ง เจ็ดกับแปดนี่ ต้องมาตัวหนึ่งหรือกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชม งวดนี้เจ็ดกับแปดสามารถกอดคอกันมาได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมา อาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชมต่อมา งวดที่ผ่านมาเลขเด่น เข้าไปที่เด่นเจ็ด เลขติด เข้าสี่กับเจ็ดแต่ว่าจับคู่กันบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เลขออกสามเจ็ดกับเก้าสี่ท่านผู้ชมหกกับหัว หกกับหัวนะคะ งวดนี้ เด่นอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะเด่นสี่กับห้าเลขติดศูนย์หนึ่งสอง จับคู่มีสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สองห้าห้าสองนะคะ ไปคนละทิศทางเลยท่านผู้ชมแนวทางทางช่องแอดมินหนูน้อยงวดนี้แต่ละเซียนแต่ละสำนัก ไปคนละทิศละทางกันเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อไว้พิจารณาท่านผู้ชม เออบอกไปเพิ่นก็มีสีชนกันด้วยเนาะท่านผู้ชม สี่กับสี่ไหม เด่นสี่เด่นสี่ อันนี้ก็มีสี่มีสี่ แมนอยู่บ่ท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณากันเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้ เลขบ่ค่อยไปน้ำกันท่านผู้ชมเลขบ่ค่อยไปน้ำกัน สำหรับ ถ่ายคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก่อนสิลงหานท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อย ขอโฆษณาขายสินค้าก่อนเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้ว แนวทางอยู่ต้นคลิปเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปหนูน้อย ขอโฆษณาขายสินค้าก่อนจะลาจากกันไปคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจสินค้าแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ จะมีโมโนกับเขาจะงมนะคะ กาแฟบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งเลยท่านผู้ชม มีแต่กล่อง มีแต่กล่องเปล่า สำหรับกาแฟจะเป็นกล่องแบบนี้เด้อท่านผู้ชม กล่องแบบนี้นะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ จะมีโมโนกับเขาจะงมนะคะสำหรับกาแฟคุณพ่อคุณแม่ เขาชะงมช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ ส่วนโมโนบำรุงผิวพรรณและสายตาด้วยค่ะเด้อสำหรับกาแฟพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ ทานกาแฟ สนใจอยากจะสั่งทานสั่งได้เลยนะคะ ต่อมาสิเป็นยาสีฟันท่านผู้ชมยาสีฟันสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้นะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเนาะค่ะเนาะปวดเหงือก เสียวฟันบ่อยๆนะคะ ปวดเหงือกบ่อยๆเสียวฟันบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ เรากะต่อมาท่านผู้ชม ต่อมาจะเป็นยาแคปซูลเด้อค่ะเด้อยาสามัญประจำบ้าน อ่านสรรพคุณนำท่านผู้ชมจื้อบ่ได้ ตัวนี้เป็นเถาวัลย์เปรียงแก้ปวด หลังปวดเอว ปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อค่ะเด้อ กระปุกละ สี่ร้อยห้าสิบบาท สำหรับท่านใดที่ปวดหลังปวดเอว ปวดเมื่อยตามร่างกาย ท่านใดที่บ่ทานกาแฟหนูหน่อยมียาชนิดแคปซูลนะคะ สั่งทานได้เลยท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้ท่านผู้ชมเป็นซาเลนตินสกัดจากมะระขี้นก ตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ แก้อาการมึนชาตามมือตามเท้านะคะ ตาผ้ามัวมองไม่ชัด ภาวะก่อนเป็นเบาหวานสิมีอาการมึนชาตามมือตามเท้าเด้อค่ะเด้อ ตาผ้ามัวมองไม่ชัด ภาวะก่อนเป็นเบาหวานท่านผู้ชม หรือเป็นเบาหวานมานานแล้วนะคะเนาะสำหรับท่านใดที่เป็นเบาหวานมานานแล้วก็สิมีอาการ มึนชาตามมือตามเท้า ตาผ้ามัว มองไม่ชัด ลดอาการลุกเยี่ยวบ่อยๆ หิวน้ำบ่อยๆ ลดน้ำตาล ลดความดัน ลด ไขมันฟื้นฟูตับฟื้นฟูไตหนูหน่อยแนะนำตัวนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นซาเลนตินสกัดจากมะระขี้นกนะคะ ยาแคปซูล สำหรับท่านใดที่บ่มี ภาวะเป็นเบาหวาน ความเสี่ยงเป็นเบาหวาน หรือท่านใดที่ไม่มีโรคประจำตัว เป็นเพียงปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขาเฉยๆ แนะนำให้ทานตัวนี้นะคะกระปุกสีแดงๆนี่ท่านผู้ชมแก้ปวด แก้ปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดสำหรับผู้ใดพ่อแม่พี่น้องที่มีอาการเป็นเบาหวาน หนูน้อยแนะนำตัวนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นชนิดแคปซูลนะคะ บรรจุ หกสิบ แคปซูล กระปุกละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สั่งหนึ่งกระปุกมีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สั่งสองกระปุก เก้าร้อย บาทส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ ยาสีฟันหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สองหลอดส่งฟรีนะคะ สองหลอด สามร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรี เด้อค่ะเด้อ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจ อยากจะลองทานนะคะเนาะ ลองทานหรือลองใช้ยาสีฟัน แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ